โปรเจกต์หนึ่งที่ยาวนานมาก ๆสำหรับผมเหมือนกันตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทั้ง process ของ workshop เอ่อ process การถ่าย แล้วก็ process post production ทุกอย่างทุกคนตั้งใจกันมากทั้งทีมนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
แต่คุณดูคุณดูเป็นรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ตั้งแต่
part หนึ่งใช่ไหมครับ
ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งครับผม
รุ่นพี่
เออ
ก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่เข้มข้นมากขึ้นมาก ๆ ครับ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างจากภาคแรก ภาคแรกจะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับ อันนี้จะอยู่ในวงการบันบันเทิง เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบเข้มข้นความมายาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า อ่ะน้ำตาล จริงๆภาคหนึ่งก็ได้เห็นแวบๆแล้ว
แอบแวบๆค่ะ
เออแอบมาแล้ว เออแต่ภาคนี้จะเข้มข้นขนาดไหนคะ
ค่ะวันนี้ก็ เดินทางมาถึงซีซั่นสองนะคะ ก็อย่างที่น้องวินกับพี่เต้ยบอกเลย สนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นมากๆ แล้วก็ในแต่ละตัวละครมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะ น้ำตาลชอบมากได้ดู trailer ไปภาพสวยมากจริงๆ
อืม
อืม
production ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
อืมส่วนน้องใหม่น้องจริง
ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะที่จริงถ่ายตั้งแต่เข้ามาในแกรมมี่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยมีอะไรแบบนี้ก็อยากรู้มากค่ะ
ๆอืม ไม่เหมือนกันมีเรื่องแรกปะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแรกของมิ้นเหมือนกันค่ะ
อ๋ออืม
มิ้นก็เพิ่งเข้ามาในค่ายเหมือนกัน แล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานครั้งนี้มากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็นักแสดงแล้วก็ทีมผู้กำกับก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ
อืมใครพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบความเข้มข้นของภาคนี้มันเลเวลไหน
พี่วินเลย
จริงๆพี่เต้ยน่าจะบอกได้ดี
เออเดี๋ยวเต้ยเสริมได้แต่ว่าพอดีว่าคุณอาจินเขานี่ไงคะ
ครับ ใช่ก็ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าภาคแรกเนี่ยคือเท่าที่ถ้าทุกคนได้ดูนะครับก็จะเห็นความเข้มข้นอยู่แล้ว แต่ใครไม่ได้ดูก็กลับไปดูก็ดีนะครับแล้วก็มาดูภาคสองด้วยเพราะว่าภาคสองเนี่ยจะได้เห็นความต่างถึงเลเวลของความเข้มข้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในคนละวงการกัน
โอเค
อืม
อันนั้นอยู่ในโรงเรียนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความมายาความ
อืม
ซับซ้อนมากขึ้นครับ
ค่ะซับซ้อน
มันเออมันลี้ลับขนาดไหนคะ
มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็เป็นการประกวดด้วยประกวดเพื่อชิงชุดชื่อว่าบุหงา
อืม
บุหงาหมื่น
หมื่น
หมื่นภมร
ภมร
ภมรใช่
ค่ะ
โอเค
ค่ะบางทีมัน
อย่า
พี่เต้ยอะค่ะ
ค่ะของเต้ยก็จะค่อนข้างฉีกไปจากเดิมที่เคยเล่นค่ะก็จะเป็นเอ่อเป็นคนที่สู้มากๆแล้วก็คราวนี้มามีคนนี้เป็น mentor ค่ะ
เออ
ใช่แบบเหมือน
เป็นเทอร์วิน
ชอบ
ใช่
เป็นเทอร์
ชอบ
ค่ะ
วิน
ชอบเขาว่าชอบเขา mentor
มีมีคุณอาจินเป็น mentor ส่งมาเพื่อมาแบบประกวดกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สู้สุดใจค่ะประมาณนั้น
เออ อืมแล้วสู้ด้วยอะไรคะ
เอ่มสู้ด้วยความ
สวย
สามารถ
เออ
สวย
จบ
ไม่ใช่ความก็เป็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ทดลองอะไรใหม่ๆเขาก็จะต้องมีการรำมีการอะไรอย่างงี้ค่ะก็
อ่ะ เออ
อืม
จะเป็น character ที่เอิ่มท้าทายมากๆด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อืม อ่ะน้องมินนะครับ
ค่ะก็ตัวละครของมินคือ My Day นะคะ ก็อย่างที่พี่เต้ยบอกไปว่าเราทุกคนเข้ามาแข่งกันเพราะอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรใช่ไหมคะ
อืม
ก็ตัวละคร My Day ก็เป็นตัวละครที่มีความต้องการชุดนี้มากๆ ยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เป็นคนฉลาดพูด
อืม
ฉลาดคิดแล้วก็ฉลาดทำค่ะ ก็เรามาดูกันว่า My Day จะใช้มารยาอะไรแข่งขันกับพี่ๆ
เราสู้ด้วยอะไรสู้เมื่อกี้พี่พี่ได้บอกพี่เต้ยด้วยความสามารถเราสู้ด้วยอะไร
ใช่ใช่
บอกไปเลย
ความน่ารัก
อ่า อ่าฝั่งนู้นละฝั่งนู้นละฝั่ง
รอดูเลย
สั้นๆตัวละครตัวละคร
นู้นละอ่า
ตัวละครค่ะ
ตลกมากไลฟ์อยู่จริงๆถามว่า
อ่ะมันน้ำตาลมาลูกน้ำตาล
คำถามว่าอะไรนะพี่
ไม่ character เราเออ character
character ของเราอะไร
ในเรื่องใช่ไหมคะ
ครับ
จริง ๆนะคะก็รับบทเป็นจิวค่ะ จิวก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาด มีความทะเยอทะยาน แล้วเป็นผู้หญิงที่ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ แล้วก็ฉลาดแกมโกงด้วยค่ะ ใช
เออ่ แปลว่าเราต้องสู้ด้วยนี่ความฉลาดของเรา
หนูเป็น main dance ค่ะ
โอ้ย
เราเราก็เป็นหนึ่งที่อยากได้ชุดหมื่นภมรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
อ่ะคุณน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลอ่ะ
ค่ะน้ำตาลนะคะซีซั่นสองก็เป็นอัญญาเหมือนเดิมค่ะก็
อืม
มาในนามแฟนเก่าของเขา
เออ
เป็นแฟนเก่าของเขานะคะ ซึ่งก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรบทบาทที่ ได้เข้ามาแบบว่าประชันกันเอ่อในการแข่งชุดบุหงาหมื่นภมรกับพี่เต้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ใช่ใช่
ก็ สนุกดีค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมาแบบว่า กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเบาๆนะคะ
ว่าไม่ไม่เลย
แต่ไม่ค่ะมีการเวิร์กช็อปยิ่งใหญ่รำแบบ
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะ
ใหญ่
ว่ายิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ใหญ่
นะนี่ก็การรำคือหนักสุดของน้ำตาลเลยรู้ป่ะ
อะไรนะคะ
ในเรื่องนี้เรื่องรำแบบหนัก
ใช่หนูไม่เคยรำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็โหตอนถ่ายทำเนาะไม่ว่าจะเป็นท่ารำที่ยากมากๆ แล้วก็ location ที่ โอ้โห
ค่ะ
<laughs> บอกเลยว่าอ๋อ
ในบทเขียนว่าอะไรคะ
โหดมาก คฤหาสน์
ค่ะ
เออพฤหัส
คฤหาสน์
วงเล็บร้าง
ใช่คือยิ่งใหญ่มากแต่ว่า location สวยมากๆค่ะแต่ว่าความยากก็คือมีซีนหนึ่งที่ยากมากก็คือที่คุณยาย
ครับ
ที่เป็นหม่อมเรที่พูดก็คือสิ่งที่พี่เต้ยบอกไปค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราพวกหนูต้องแบบว่าทุกคนอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรมากๆ และยายก็พูดว่าชุด
บุหมาหมื่นภมร
ไอ้ที่เราตามไว้
โดยที่ ไม่
โดยที่ไม่
เราตามไว้
รู้ตัวใช่ค่ะแล้วก็พูด repeat ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัวแล้วคือพวกหนูต้องแบบกลั้นให้ได้บอกว่าภูมิเก่าผมไม่เขาไม่เล่น
แล้วเราก็นั่งอย่างนี้
เขาไม่ขัดเขา
ต่อ
ผมก็บอกอย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่ขัด แต่ว่าทุกคนจะต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ
ค่ะ
เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวแบบไม่น่าจะเป็นใครที่จะมาเจอแบบนี้
ใช่ค่ะ
เริ่มจากมินทำการบ้านอะไรบ้าง
ก็อย่างหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าการได้เล่นเรื่องนี้มันสอนให้หนูรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย การที่เราจะเข้าใจตัวละครนี้เราต้องยอมรับบางอย่างในตัวเราให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็คือการแข่งขัน เพราะฉะนั้น My Day หรือเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนี้ก็จะมีความรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรับมือกับความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสร้าง background ว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรหรือเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มินว่าโหดสำหรับมินมากๆ มันค่อนข้าง dark นิดนึงแล้วมันก็น่าติดตามมากๆ
ก็คือเรื่องแรกก็
เรื่องแรกก็เอาเลย
รับน้องเลยเออ
แต่ทำได้ดีค่ะทำได้ดีมากๆค่ะ
พี่เต้ย เออพี่
ใช
ทำได้ดี
เต้ยล่ะคะพี่เต้ยยากตรงไหนโอ้ยพี่เต้ยไม่ยากแล้ว
่
เออ
รับมาหมดแล้ว
ยาก อย่าคิดอย่างนั้นค่ะยากค่ะยากก็คือเอ่อไม่ได้เป็นสาย dance ซะด้วย แต่ว่าต้อง dance ค่ะก็ก็มีการรำด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นรำแบบ contem ค่ะก็อยากให้ไปติดตามดูค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละก็มีเวิร์กช็อปอะไรเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะในเรื่องอืม
สิ่งสิ่งที่กังวลที่สุดกับพีเตอร์ในเรื่องนี้
ก็น่าจะรำเนี่ยแหละค่ะ
ในรำเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ซ้อมเยอะไหม
ก็ซ้อมซ้อมกันเยอะนะคะ
ก่อนที่จะได้
เยอะมากเลยเนาะ
แล้วก็พอตอนไปถ่ายอ่ะก็ถ่ายกันแบบโหจริงจังมากเพราะว่ารับหลายมุมมากๆด้วยค่ะแล้วก็เหมือนจำได้วันนั้นเราเข่าแบบม่วงกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่
จริงเหรอ
อืมใช่ใช่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
อืมพี่วินนะคะ
อืม ครับของผมผมว่ารอบนี้ผมรู้สึกง่ายขึ้นเพราะว่า
อ่า
อ้าว
เพราะเหมือนเราแบบได้สร้าง character ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งไว้อยู่แล้วแต่อันนี้มันคือแบบทำให้มันแน่นขึ้นทำให้มันชัดขึ้นแล้วก็ให้มันเข้ากับความเข้มข้นของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าก็ค่อนข้างโอเคครับกับภาคนี้
ไว้แล้ว คือ
อย่างภาคที่แล้วสิ่งที่คนจะพูดถึงอาจินมากที่สุดก็คือ รูปร่าง
ครับ ครับ
<laughs> ภาคภาคนี้มันยังไงคะ
<laughs> ภาคนี้ก็กินไข่ต้มมื้อละสิบฟอง
อ๋อ
ได้
มือละสิบฟองแล้ว
พูดจริงค่ะ
จริง
ไม่ไม่ใช่วันละสิบหรืออะไรนะคะมือละสิบ
มือละสิบ
พยายามครับพยายามให้ได้บางวันก็ไม่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่ามีซีนที่จะต้องถอดเสื้อเยอะสิวิน
แต่ มีบ้าง
อืมไม่แค่บ้าง
คาดหวังละ
<laughs> มีแหละ <laughs> กินขนาดนั้นให้มีหน่อย
อุตส่าห์อุตส่าห์กินเออเออเออ
มีเหอะมีเหอะ
อุตส่าห์กินขนาดนั้นแล้วมีหน่อย
เรื่องนี้มันอิงคือเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมว่าความพิเศษของเรื่องนี้มันเป็นไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบเก่าแต่ว่าเป็นไสยศาสตร์แบบใหม่ที่ interpret ออกมาเป็นรูปแบบ modern มากขึ้น contem มากขึ้นทั้งอย่างการรำหรือว่าการเต้นเนี่ยครับก็จะไม่ใช่รำแบบสมัยแบบ tradition แต่ว่ามีความ modern ขึ้นมา
อืมน้ำตาลเหรอคะ เมื่อกี้จำคำถามได้ป่ะอ่ะโอเคคำถามถามว่า
จำได้จำได้ความยากสำหรับหนูนะคือ บทสวดต่างๆที่อยู่ในการทำพิธีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆแล้วก็แต่ว่าน้ำตาลนะรู้สึกว่าโชคดีที่เออทุกๆคนอาจจะอยู่กับเรื่องเนี้ยเยอะกว่าน้ำตาลน้ำตาลอาจจะมาแบบว่าไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เจอทีมนักแสดงที่คุณภาพและที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่เต้ยจริงๆเขาเป็นรุ่นพี่มสวหนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
เออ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  อืม ออกมา อืม เออ
เอา
เออได้มาเจอรุ่นพี่ด้านการแสดงแล้วแล้วเราก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กๆถึงแม้ว่าตอนนี้พี่ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
ค่ะโอเคค่ะ
นึกออกไหมแล้วแบบได้มาประชันฝีมือด้วยกันรู้สึกว่าตอนเล่นเรารู้สึกฟินมากๆเลย
เออ
มันมันมากค่ะเล่นกับ
มัน
อืม
น้ำตาล
มีซีนที่ต้องปะทะกันเยอะไหมฮะระหว่างน้ำตาลกับเต้ย
ดูจาก trailer ได้เลยค่ะ
อ่า
เออ เขาบอกแล้วไงเขามาฐานะอะไรแฟนเก่าเออ
ลูกตา เก่าเออ
อ่ะจริงๆเหรอคะ main dance เราสบายเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ค่ะก็อันนี้ จริงๆกับน้องมิ้นก็คือโรงเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องจริงกับมิ้นเนี่ยจะต้องฉะกันเยอะที่สุดแล้วคืออ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันยากท้าทายมากก็เลยตั้งใจกันมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็ไลน์หาพี่โอเกือบทุกวันที่จะแสดงว่าพี่โอ อันนี้เพิ่มไหม
เออเออ
ปรับอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือพิมพ์ไปหาพี่โอเยอะมากก็ขอบคุณที่พี่โอไม่รำคาญนะคะ
พี่ขอย้อน
ไม่แต่
พี่โออยู่
พี่โอ
พี่ย้อน
แต่เขาเป็นน้องใหม่
อยู่
พี่โออยู่นี่
ที่แบบว่าชื่นชมจริงๆว่าเขาตั้งใจ
เออ
ตั้งใจ
กัน
ตั้งใจ
มากๆ
มากๆแล้ว
มาก
ค่ะตั้งใจมาก
ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาได้เล่นเปิดเรื่องมาที่เป็นแบบเรื่องยากยังคุยกับเขาสองคนอยู่เลยว่าแบบดีแล้วที่ได้เรื่องที่ยากเพราะหลังจากนี้มันจะ
ง่ายแหละ
ง่ายแล้ว
จะไป
ย้อนมาที่น้ำตาลนิดนึงบทสวดเป็นยังไงเหรอที่เราบอกว่ายากภาษาเป็นยังไงเหรอน้ำตาล
เอา
คือบทเขาเขียนมามันยากมากพี่แต่ว่าหนูอ่ะก็พยายามตอนกี้จะเล่นมุกเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบทสวดของไทยที่เวลาเล่นมุกอะแต่ไม่เป็นไรเรื่องเราซีเรียส คือหนูเนี่ยเป็นเห็นเห็นตลกนี้นะคะหนูเป็นแบบธรรมะธรรมโมหนูสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
เออ เออ
อ่าโอเค
หนูเลยใช้บทแบบว่าเอ่อบทมหาจักรพรรดิของหนูนะคะในการสวดเพราะว่าด้วยสถานที่หนูกลัวผีด้วยหนูก็เลยสวดไปเลยทีเดียวเพราะว่าบางทีเขา
เออ
อ๋อ
ไม่ได้เก็บเสียงอยู่เลยค่ะเขาเก็บรูปปากซึ่ง
เออ
อ๋อ
มันก็ต้องมีการที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบถั่วงาถั่วงา
เออ
เดี๋ยวนะแปลว่าสถานที่
แต่ก็
location คือ
โอ้โห
โอเคไม่ถาม โอ้โหมาขนาดนี้
ทุกที่
ๆเอาเป็นว่าสั่งอาหารแล้วพี่ไรเดอร์กลัวค่ะเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ทุกที่
ใช่ค่ะ
มีสถานที่ปกติไหมพี่โอเลือกสถานที่ปกติมาไหมคฤหาสน์ปกติอย่างเงี้ยมีไหม
ได้
อืม ตอนแรกหนูแบบอุ๊ยคฤหาสน์สบายแล้วพวกเราอยู่ในแอร์แน่นอนไปถึง
อ่า
เออ
ฟ้าก็ไม่มี ฝนก็ตกน้ำท่วม
จริง
เออ
ไฟไม่มี
แอร์ไม่มีไฟไม่มี
ไฟไม่มี
เออ
ร้างคือร้างจริงๆอะค่ะร้างมาก
เออ การแสดงว่าทรหดแล้ว
ก็กลัวผีไปด้วยเล่นไปด้วยแบบมันจะมี
เออ
สมจริง
จิตแบบ มีใครอยู่กับเรา
มัน
ไม่เดินเดินอยู่อย่างเงี้ยทีมงานผมอะก็ตกใจก็มีบ้าง
มันมี night scene เยอะไหมฮะ
ที่นั้นอะ
โอ้ในซีนเยอะมาก
ตกใจอะ
ในซีนเยอะมากค่ะ
ในซีนเยอะในซีนเยอะครับ
อืม
อืม แต่ว่ามีกี่ตอน
ห้าตอนครับทั้งหมด
มันก็
ใช่
อืม
ก็เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างคือทุกซีนผมว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆอะครับเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบว่ากระชับมากๆครับ
อืม
อืมอ่ะให้ฝากเลยเลยค่ะ
ฝากเลยค่ะ
ปล่อยฉุบเลย
ฝากติดตาม
อ่ะ
พระนางเลยค่ะ พระนาง
เอ
ฉันชอบน้ำตาล
ก็ฝากด้วยนะครับกับ Enigma บุหงาหมื่นภมรนะครับถูกป่ะ
ถูกค่ะ
บุหงา บุ
บุหงาเปิด
เอาละ
คือต้อง recheck ตัวเองตลอด
บุหงา
เรา
ว่าแบบพูด
เราต้องเรา
บุหงา
ถูก
ต้องสองเปอร์เซ็นต์
หมื่น
บุหงาหมื่น
ไหม
ภมร
ภมรโอเคนะครับผม
ถูกแล้วค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
Enigma Black Netflix ค่ะตอนสามทุ่มครึ่งค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆพวกเราได้ดู
อืม
trailer แล้วแล้วก็วันนี้จะได้ดูตอนแรกด้วยแล้วก็
ค่ะ
มีแอบดูกันไปนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะสนุกมากๆมันมากๆจริงๆค่ะแบบอยากดูต่ออยากดูต่อก็
มันมาก
อ่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
อืมอ่ะ รอบนี้ก็คือเปิดปุ๊บโซเอาปั๊บเลยโอ
โอ้ใช่แล้ว
้ อ่ะ อยากบอกอะไรแฟนๆบ้างคะ การตอบรับดีขนาดนี้ตั้งแต่เริ่ม
ครับก็อยากขอบคุณอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมที่ support กันก็พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ พร้อมที่จะดูแล้วครับ อยากดูไปพร้อมๆกับแฟนๆด้วยอยากรู้ reaction ของแฟนๆแต่ละซีนว่าจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้มีแฟนต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้เข้ามามีแฟนต่างประเทศเยอะ
อื ม ก็สำหรับเต้ยเต้ยเพิ่งเคยมาได้ไม่ใช่เคยเนาะ
อ๋อ
เพิ่งเพิ่ง
<laughs> ได้กลับมาร่วมงานกับ
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ที วีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจแล้วก็รู้สึกอู้แบบเปิดขายไปอ่ะบัตรก็คือแบบเปิดปุ๊บโซเอาเลยอะค่ะ ก็คือแบบ
ครับ
สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณมากครับ
อืม
อยากให้พี่วินฝากแฟนๆอินเตอร์นิดนึงค่ะขอดูหน่อย
ครับผมก็ um, for international fans, so please support our movie, our series, Enigma Black Stage. So it will be air on one thirty-one.
สวัสดีค่ะ แทงเรื่องแทงเรื่องก่อนว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนาะเดี๋ยวเราดูกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีเอ่อช่วง special questions ด้วยนะคะ ใครมีคำถามคาใจจาก episode แรกเดี๋ยวสามารถยกมือถามได้อ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้มาก ๆ เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เก่งมาก แล้วก็พี่ ๆ มากความสามารถทุก ๆ คนค่ะ ก็หนูดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นหนึ่งในคนที่อยากจะได้ชุดบุหงาหมื่นภมร
นะคะ จริงๆล่ะค่ะ
ค่ะก็เหมือนน้องมิ้นเลยก็เพิ่งเข้าค่าย จี เอ็ม เอ็ม เหมือนกันค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพี่โอที่ให้โอกาสหนูได้รับบทจิวค่ะแล้วก็ได้มาเจอพี่น้ำตาลวินพี่เต้ยอะไรล่ะคะพี่โอ
เปล่าเปล่าเปล่า
อ๋อ <laughs> สายหน้าใช่เห็นมีมีพี่น้ำตาลมีวินมีพี่เต้ยคือทุกคนก็เก่งเรื่อง
ไม่ได้พูดอะไรเลย
acting กันมากหนูกับน้องมิ้นก็เลยจับมือไปเรียน acting เพิ่มเลยเพราะว่าอยากทำให้มันออกมาดีค่ะ
นี่นะคะ
ยายเขาพูดว่าถ้าเกิดมีเต้ยต้องมีฉัน <laughs> แล้วก็แบบ เออ โชคดีที่เออพอพอเราเขียนบทมาปุ๊บเรามันมีอยู่ character หนึ่งคือหม่อมหม่อมเลนี่แหละแล้วก็เออแล้วก็เราก็รู้สึกว่า หม่อมเลคือตัวละครที่ถ้ายายเล่น เออแล้วถ้าเกิดยายแบบทำได้อะโหมันจะดีมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยชวนยายมาอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องขายตัวเองด้วยนะหมายถึงว่า <laughs> มีอาหารการกิน
อ๋อเออ
อ่าใช่ไหมที่แบบพวกเรามามาลิทูวันแรกได้กินเลย
ใช่
นั่นเลยฮะ
นะคะ อ่ะก็รอติดตามนะครับ
อ๋ออร่อยมาก
อะไรนะ
อร่อยค่ะอร่อยใช่ใช่
อร่อยมากแต่สู้ซูริไม่ได้หรอกจริง
โอ้โห
เออ
มีแบบสามเหลี่ยมด้วยนะมาใหม่
จริง
ใช่ขายอยู่ชั้นเจ็ดพอดี
เอ้ ย
สบช่องสบช่อง
ครับ
ครับ
นะคะอ่ะก็รอติดตามนะคะอ่ะน้องมีน
เพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันมีพี่โอก็ให้ถอดเลย
ครับ
แล้วครั้งนี้เราก็เลยเตรียมตัวหน่อยเพราะไม่รู้ว่าพี่พี่โอจะเอาตอนไหน
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเกริ่นตลอดผมบอกคุณล่วงหน้าตลอด
มันต้องมีมันต้อง
เออเออ
ฮะ
มีซีนแบบ
มันต้องมีซีนใช่มันต้องมี
ถอดเสื้อโชว์รอยสักใช่ไหม
ใช่อืมใช่ใช่เพราะว่ามันเพราะมันต้อง support ของของภาคนี้ด้วยแหละว่าแบบอ๋อมันจะมีการแบบ action มากขึ้นเออหรือว่าจะมีการแบบไสยศาสตร์มันหนักขึ้นอ่ะเออเพราะฉะนั้นแปลว่าอาจินมันต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยฮะซึ่งแบบโอเคพอวินรู้เรื่องนี้วินก็ทำการบ้านของตัวเองมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบผลลัพธ์มันดีเออ
ใช่ไหม
มากๆฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ จริงๆก็ในเรื่องถึงแม้ว่ามันจะมีความเชื่อดเฉือน
ครับ
ถึงมันจะมีการชิงดีชิงเด่นกันอย่างไรก็ตาม แต่ว่าในกองถ่ายเนี่ยพูดได้เลยว่าทุกคนนักแสดงทุกคนนะ support นักแสดงนะพิธีกรเอ้ยพิธีกรแหละทางนักแสดงนะผู้กำกับทีมงานทุกคน support กันดีมากจริง ๆ นะคะอ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทีมงานผู้กำกับจาก Enigma The Black Stage บุหงาหมื่นภมรด้วยนะคะ